สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในคืนนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายในช่วงฟุตบอลโลก add เลยที่ UFA X365 ครับ เอาละครับคู่แรกก็เป็นเกมนัดเปิดสนามของฟุตบอลโลกปี 2022 ครับขอหยิบยกเกมระหว่างเจ้าภาพกาตาร์ครับวันนี้เจอกับทีมชาติเอกวาดอร์นะครับสำหรับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับทีมชาติเอกวาดอร์ผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากครับ15 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการปรากฏว่าเอกวาดอร์นะครับแพ้กับคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับพวกเขาคัดเลือกโซนอเมริกาใต้มานะครับก็เป็นอันดับที่ 4 ก็ถือฟอร์มการเล่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนักเตะแกนหลักชุดนี้นะครับมีเอนเนอร์วาเลนเซียนะครับมีนักเตะอย่างมอยเซสไกเซโดรวมไปถึงเอสตูปินานนะครับจะเป็นแกนหลักวันนี้นะครับจะเจอทีมเจ้าภาพกาตาร์ซึ่งถือว่ากาตาร์ครับผลงานช่วงหลังก็ทำได้ดีครับ4 เกมหลังสุดทุกรายการที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็ชนะรวดมา 4 นัดติดนะครับก็ถือว่ามีความมั่นใจพอสมควรเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากวัดมาตรฐานกันแล้วนะครับระหว่างทีมจากโซนอเมริกาใต้แถมทีมอย่างกาตาร์นะครับพวกเขาเองก็ไม่ได้เล่นรอบคัดเลือกมานะครับดังนั้นมาตรฐานนี้ผมก็มองว่าทีมอย่างเอกวาดอร์ก็ดูดีกว่านะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อพวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มได้แหละครับ คู่ที่2นะครับวันนี้ที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมเซกุนด้าของสเปนนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างเอบานะครับทีมอันดับที่5ของตารางวันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาราเบสทีมจ่าฝูงของตารางนะครับสถิติในการลงเล่นช่วงหลังนะครับทั้งคู่นี่ถือมีฟอร์มการเล่นที่ใกล้เคียงและก็สูสีเป็นอย่างมากนะครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเอบา5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมานะครับเช่นเดียวกันนะครับทีมเยือนอย่างอาราเบสผลงาน7เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับดูจากฟอร์มโดยรวมนะครับทีมอย่างเอบาก็ถือเป็นทีมที่ทำได้ดีในบ้านเลยครับแล้วก็ทีมอย่างอาราเบสช่วงหลังนี้ก็ถือว่าแพ้ยากด้วยดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมแล้วนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์บอลรองอย่างอาราเบสไปดีกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเอสเตดิวิซีของฮอลแลนด์ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างวิลเลมทเวไปได้เลยครับวันนี้พวกเขานะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างดอเดชทีมอันดับที่18ของตารางนะครับสำหรับทีมอย่างวิลเลมทเวนะครับผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1ครับวันนี้พวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างดอเดชซึ่งผลงานช่วงหลังนี้อย่างเน่าเลยครับ5เกมที่ผ่านมาแพ้คู่แข่งไป4นัดแล้วใน5เกมที่ว่านี้นะครับพวกเขานี่โดนคู่แข่งยิงเกมนึงไม่ต่ำกว่า2ลูกทุกเกมนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างวิลเลมทเวไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาบุกมาเยือนน่าจะเก็บ3แต้มได้เลยครับเอาละครับ3ทีมในค่ำคืนวันนี้ที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับมีทีมชาติเอกวาดอร์มีอาราเบสครับแล้วก็ปิดท้ายคืนนี้ครับที่วิลเลมทเวนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ